ควรจำก่อนสอบสัญชาติ อี พี หนึ่ง รู้ไหมว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญของเกาหลีข้อที่หนึ่งมาตราหนึ่งคืออะไร เรามาดูและทำความเข้าใจกันเถอะ รัฐธรรมนูญแห่งสาธารณรัฐเกาหลีหมวดที่หนึ่งมาตราหนึ่ง สาธารณรัฐเกาหลีเป็นรัฐประชาธิปไตยแบบสาธารณรัฐ ซึ่งหมายความว่าเกาหลีใต้เป็นประเทศที่ประชาชนเป็นเจ้าของประเทศ ไม่ใช่กษัตริย์ หรือชนชั้นสูง และอธิปไตยของสาธารณรัฐเกาหลีเป็นของประชาชนทุกคน และอำนาจทั้งหมดก็มาจากประชาชน ซึ่งหมายความว่าทุกอำนาจในการปกครองต้องมาจากเจตจำนงของประชาชนเท่านั้น เอาละในเมื่อเข้าใจความหมายของกฎหมายรัฐธรรมนูญที่สำคัญข้อหนึ่งของเกาหลีแล้ว เรามาท่องจำกันเถอะ
대한민국 헌법 제일 장 제일 조 일 점 대한민국은 민주공화국이다. 이 점 대한민국의 주권은 국민에게 있고 모든 권력은 국민으로부터 나온다.
จำได้แล้วใช่ไหม ขอบคุณที่รับชมรับฟัง แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า กับ까빤บ้านเกาหลีนะอันยอง